ในชีวิตเราทุกคนต่างต้องเผชิญกับความล้มเหลวและความยากลำบากแต่กลับเป็นช่วงเวลานี้ที่ทำให้เราเติบโตและเรียนรู้สิ่งที่เราผ่านพ้นไปในวันนั้นอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจแต่ความจริงคือความล้มเหลวนั้นคือบทเรียนที่สำคัญเมื่อเราเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่เราจะค้นพบพลังและความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเรื่องราวในวันนี้จึงเป็นการเดินทางจากความล้มเหลวไปสู่การเป็นคนที่ดีกว่าเดิมที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป ล้มแล้วลุกในวันนั้นที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมายที่ชวนให้คิดถึงบทเรียนและประสบการณ์ที่เราผ่านมาความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนต้องเผชิญมันไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดสิ้นสุดของความฝันหรือเป้าหมายที่เราอยากจะบรรลุ แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ในช่วงเวลาที่เราประสบกับความล้มเหลวมักทำให้เรารู้สึกผิดหวังและท้อแท้เราอาจสงสัยในความสามารถของตัวเอง และมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตแต่ถ้ามองในมุมกลับความล้มเหลวนั้นมีค่ามากมายมันช่วยให้เราเรียนรู้ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้และสำคัญที่สุดคือทำให้เราเห็นว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาอย่างง่ายดาย ทุกความล้มเหลวสามารถเป็นบทเรียนที่มีค่าเราเรียนรู้ที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีกหรือเรียนรู้ว่าความพยายามของเราอาจต้องปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่การเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ ทำให้เรามีความเข้มแข็งและความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่อเผชิญกับความท้าทายในอนาคตตัวอย่างเช่นนักกีฬาชั้นนำที่เคยล้มเหลวในการแข่งขันครั้งสำคัญมักใช้ประสบการณ์นั้นเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อมและเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิมในครั้งต่อไป นอกจากนี้ความล้มเหลวยังช่วยเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้งเราเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายและความต้องการของเราอาจทำให้เราพบความหลงใหลใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเส้นทางอาชีพที่ไม่เคยคิดมาก่อนการมองย้อนกลับไปยังความล้มเหลวในวันนั้นอาจทำให้เราตระหนักได้ว่าเราได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหลายอย่าง และในกระบวนการนี้เราได้สร้างตัวตนใหม่ที่มีความเข้มแข็งและความมั่นใจมากขึ้น การเดินทางจากความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และพัฒนาตนเองการมองเห็นความล้มเหลวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นต่อชีวิตเราเรียนรู้ที่จะยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง และเห็นคุณค่าในกระบวนการที่เราได้ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นความล้มเหลวยังช่วยให้เราเข้าใจและมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นเมื่อเราเคยเผชิญกับความล้มเหลวเราจะสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนที่กำลังเผชิญความท้าทายได้ดียิ่งขึ้นเราจะเรียนรู้ที่จะสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับกันและกันสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ หนึ่งในคุณค่าที่สำคัญที่สุดจากความล้มเหลวคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับและประนีประนอมกับความไม่แน่นอนในชีวิตไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำและความล้มเหลวมักจะเกิดขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าการที่เรายอมรับว่าความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและสามารถจัดการกับความท้าทายได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นและปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเราก็จะสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือความล้มเหลวช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เมื่อเราเจอกับปัญหา หรืออุปสรรคที่ทำให้เราล้มเหลวมันสามารถกระตุ้นให้เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการค้นหาวิธีแก้ไขใหม่ๆ หรือแนวทางที่ดีกว่าเดิมตัวอย่างเช่นในวงการธุรกิจมีหลายบริษัทที่เกิดจากความล้มเหลวของผู้ก่อตั้งในครั้งแรกๆแต่พวกเขาได้นำประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ความสำเร็จที่แท้จริงมักเกิดขึ้นจากการที่เรามีกระบวนการเรียนรู้ ที่ต่อเนื่องจากความล้มเหลวในการทำงาน หรือการเรียนเราอาจไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในครั้งแรก แต่การที่เรากล้าลองอีกครั้งกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในอนาคต นอกจากนี้การแบ่งปันประสบการณ์ล้มเหลวกับผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าไม่เพียง แต่ช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ๆ ที่อาจกำลังเผชิญกับความท้าทายคล้าย ๆ กันการแชร์เรื่องราวเหล่านี้ ช่วยสร้างความเข้มแข็ง และการสนับสนุนในสังคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้ ในบทสรุปความล้มเหลวในวันนั้นทำให้มีเราในวันนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นจริงในชีวิตประจำวันของเรามันคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดการยอมรับความไม่แน่นอน และการค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเราความล้มเหลวทำให้เราได้รู้จักกับความเข้มแข็งภายในการมุ่งมั่น และการสร้างสรรค์ในสิ่งที่เราทำเราควรเรียนรู้ที่จะมองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่มีค่าและใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองต่อไป การพัฒนาตนเองจากความล้มเหลวต้องการเวลาและความมุ่งมั่นแต่การก้าวต่อไปหลังจากประสบกับอุปสรรคเหล่านั้น จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในระยะยาวความสามารถในการเรียนรู้ และปรับตัวถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เสมอ การรับรู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้เป็นการสะท้อนถึงคุณค่าของเรา แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางในการค้นหาความสำเร็จ จะทำให้เรามีความมั่นใจในการเดินหน้า และไม่ยอมแพ้เมื่อเราตระหนักว่าความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบเราจะมีมุมมองที่สดใส และสามารถมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้นการตั้งใจในการวิเคราะห์ความล้มเหลวของเราเป็นสิ่งที่สำคัญเราควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และเราสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างการจดบันทึกประสบการณ์เหล่านี้ สามารถช่วยให้เรามองเห็นแนวทางที่ชัดเจนในการพัฒนาตนเองต่อไปการมีแผนที่ชัดเจนในการก้าวต่อไปจะช่วยให้เราไม่หลงทางและมุ่งมั่นไปในทิศทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้ความล้มเหลวยังสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในความคิดและทัศนคติของเราเมื่อเราเรียนรู้ที่จะมองความล้มเหลวในแง่ดีเราจะสามารถใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราท้อแท้สิ่งนี้ สามารถทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และแรงจูงใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและพัฒนาความสามารถที่มีอยู่ในตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ในที่สุดการยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมันจะทำให้เราเติบโตในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในด้านอาชีพความสัมพันธ์หรือการพัฒนาตนเองความล้มเหลวจะไม่เป็นอุปสรรคแต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งและมีประสบการณ์มากขึ้น การมีคนรอบข้างที่เข้าใจและสนับสนุนเราในช่วงเวลาที่ลำบากก็เป็นสิ่งสำคัญการมีเครือข่ายสนับสนุนที่ดีจะทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความล้มเหลวการแบ่งปันประสบการณ์กับผู้อื่นช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน การเดินทางจากความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่เส้นตรงแต่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโตเราทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกันแต่สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวและเชื่อมั่นในตัวเองว่าทุกความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุด เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญของความล้มเหลวในชีวิตเราจะสามารถสร้างมุมมองที่เป็นบวกเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ ได้มากขึ้นการเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องที่น่าละอายแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตจะช่วยเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราในการใช้ชีวิต การมีความสามารถในการมองหาบทเรียนจากความล้มเหลวเป็นทักษะที่มีค่าเราสามารถใช้เวลาในการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ทำให้เราล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงล้มเหลวมีอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ หรือสิ่งใดที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นบ้าง การนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้ในอนาคตจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นและสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นการมองความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ที่สร้างความแข็งแกร่งจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะเผชิญกับอุปสรรคด้วยความมั่นใจเมื่อเราผ่านพ้นความล้มเหลวมาได้เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จในรูปแบบใหม่ ซึ่งแตกต่างจากการประสบความสำเร็จในครั้งแรกเราจะมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นและรู้สึกว่าการเดินทางของเรามีความหมาย อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้การตระหนักว่าเราทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่เราสามารถควบคุมได้จะช่วยให้เรารู้สึกสงบ และมีความสุขมากขึ้นแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และมุ่งไปที่สิ่งที่เราสามารถทำได้ในอนาคต การให้ความสำคัญกับการเติบโตจากความล้มเหลวยังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีทักษะในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเมื่อเรายอมรับความล้มเหลวว่า เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้เราจะมีแนวโน้มที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆและพัฒนาทักษะใหม่ๆโดยไม่กลัวว่าจะล้มเหลวเราจะเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆและไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัว ในสังคมที่เรามักถูกสอนให้มองหาความสำเร็จในรูปแบบที่ชัดเจนการเปิดใจ และมองเห็นคุณค่าของความล้มเหลว จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออาทร ซึ่งทุกคนสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้การสนับสนุนกันและกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้เราเติบโตขึ้นร่วมกัน สุดท้ายนี้ความล้มเหลวในวันนั้นทำให้เรามีเราในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การพูดถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์แต่ยังเป็นการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และความมุ่งมั่นการเปิดรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในการค้นหาตนเอง จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน และทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามากขึ้นในสังคม การยอมรับและสนับสนุนกันในการเผชิญกับความล้มเหลวคือสิ่งที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในฐานะบุคคล และในฐานะชุมชนเราจะสามารถสร้างอนาคตที่สดใส และเต็มไปด้วยโอกาสจากบทเรียนที่เราได้รับจากความล้มเหลวในวันนั้น ความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และเติบโตจะเป็นพลังที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่ง และผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง